สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับก็จะมาพูดในเรื่องของ Dementia และ Mild Cognitive Impairment ในด้านของ Diagnosis กับ Screening นะครับ โดยปกติแล้ว Dementia หรือภาวะสมองเสื่อมนั้นเป็นอาการนะครับเป็นภาวะอันหนึ่งที่คนไข้อาจจะมีความผิดปกติของ A B แล้วก็ C A คือ ADL ก็คือฟังก์ชันที่ถดถอยลงนะครับ B คือ BPSD Behavioral Psychological Symptom in Dementia คนไข้อาจจะมีพฤติกรรมอารมณ์ที่ผิดปกตินะครับแล้วก็ C คือ Cognitive Function Cognitive Function การปริชานนะครับซึ่งโดยปกติกับปริชานนั้นจะมีหลายด้าน แต่ด้านที่มักจะโดดเด่นในคนไข้ที่เป็นภาวะสมองเสื่อมก็คือความจำระยะสั้นนะครับ ฉะนั้นโดยปกติแล้วภาวะสมองเสื่อมนั้นเป็นภาวะที่มีความผิดปกติของ A B C ที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นกลุ่มอาการที่เกิดขึ้น โดยปกติกลุ่มอาการนี้นะครับที่พบบ่อยที่สุดนะครับเกิดจากโรคอัลไซเมอร์นะครับก็คือเจอประมาณ 50% ที่เป็น pure Alzheimer disease นะครับแต่อาจจะพบอัลไซเมอร์ร่วมกับภาวะอื่น เช่นมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดในสมองร่วมด้วยเป็น 2 ภาวะนะครับ อีกประมาณ 20% ฉะนั้นรวมที่มีอัลไซเมอร์ pathology ในคนไข้ที่เป็นภาวะสมองเสื่อมนั้นอาจจะประมาณ 70% นะครับ ส่วนที่เป็น vascular dementia เป็นภาวะสมองเสื่อมที่พบบ่อยเป็นอันดับที่2นะครับ ซึ่งอันนี้ก็มักจะเจอในคนไข้ที่มีประวัติโรคหลอดเลือดต่างๆนะครับเป็นมานาน อาจจะพบอัลไซเมอร์ร่วมกับภาวะอื่น เช่นมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดในสมองร่วมด้วยเป็น 2 ภาวะนะครับ อีกประมาณ 20% ซึ่งอาจจะเป็น pure ที่เป็น vascular disease เป็น pure ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เป็นที่ combine กับ Alzheimer disease อีกนะครับ รวมที่มี vascular pathology ใน brain นะครับประมาณ 1 ใน 3 ของคนไข้ที่เป็นภาวะสมองเสื่อมนะครับ อันดับต่อไปที่พบได้บ่อยนะครับก็คือกลุ่มของ Lewy body นะครับซึ่งก็จะมี 2 กลุ่มที่เด่นนะครับ อันแรกก็คือเป็น Dementia with Lewy body นะครับ อันที่ 2 ก็คือเป็น Parkinson disease ที่เป็นมาสักหลายปีนะครับ แล้วในที่สุดก็เกิด Dementia เกิดขึ้น อันนี้ก็จะเจอได้อย่างละ 5% กับ 5% นะครับ อีก 10%รวมแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นส่วนน้อยของภาวะสมองเสื่อมแล้วนะครับ อย่างเช่นเป็น frontotemporal dementia หรือเป็น dementia จากสาเหตุอื่นๆนะครับ คราวนี้ในเรื่องของการซักประวัตินะครับของคนไข้ที่สมองเสื่อมโดยปกติเนี่ยข้อมูลที่สำคัญมากนะครับของการซักประวัติคนไข้สมองเสื่อมอันนึงคืออายุ แล้วก็การศึกษาของผู้ป่วย เพราะจะนำมาใช้ประกอบเสมอนะครับ อันนี้นะเป็นข้อมูลที่จำเป็น นอกจากนั้นนะครับ ข้อมูลนั้นควรจะได้จากผู้ดูแลหรือสมาชิกครอบครัวที่อยู่ใกล้ชิดด้วยนะครับ ที่จะรู้เรื่องหรือข้อมูลของผู้ป่วยได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าหากได้ข้อมูลจากคนที่ไม่ใกล้ชิดนะครับ อาจจะทำให้ข้อมูลนั้นมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้นะครับ ในประเด็นต่อไปก็คือต้องซักเรื่องของ first symptom ของคนไข้นะครับ ว่ามีอาการนำคืออาการอะไร แล้วก็เป็นมานานหรือยังนะครับ onset รวมถึง progression นะครับ เป็นมานานแค่ไหน progress เป็นยังไง slow progression หรือเป็น stepwise progression นะครับซักใน details ของ cognitive domain โดเมนต่างๆ ซึ่งโดยปกติเราจะใช้ตัวย่อว่า VELMA นะครับ V ก็ย่อมาจาก Visual Spatial E คือ Executive Function L คือ Language M คือ Memory นะครับ A คือ Attention และ S คือ Social Cognition นะครับ นอกจากนั้นก็ต้องซักในเรื่องของ 2A กับ 1P 2A นั้นคือ Apraxia Agnosia แล้วก็ P คือ Psychomotor Speed ร่วมด้วยนะครับ ว่ามีความผิดปกติใน Cognitive Domain ต่างๆ เป็นยังไงนะครับ ซักเรื่องของ BPSD หรือปัญหาเรื่องพฤติกรรมและอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในผู้สูงอายุ ซึ่งมักจะพบได้ประมาณ 80-90%ในคนไข้ที่มีภาวะสมองเสื่อมนะครับซักในประเด็นเรื่องของฟังก์ชันหรือ ADL ที่ถดถอยไปในผู้สูงอายุรายนั้นๆนะครับว่าถดถอยอะไรไปบ้างนะครับอะไรที่เคยทำได้และทำไม่ได้นะครับและสาเหตุที่ทำไม่ได้เพราะอะไรนะครับว่าทำไม่ได้เกิดจากจำวิธีหรือขั้นตอนในการทำไม่ถูก หรือทำไม่ได้เกิดจาก physical problem เช่นปวดไหล่แขนอ่อนแรงนี่อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวกันนะครับนอกจากนั้นก็ต้องซักในเรื่องของหาสาเหตุของ reversible cause ของ dementia นะครับ ซึ่งโดยปกติเราจะใช้ตัวย่อคือ dementia นั่นเองนะครับ อันนี้จะเจอได้ประมาณ 5-10%ในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่อง dementia ทั้งหมด D ตัวแรกก็คือย่อมาจาก drug นะครับ ยาบางตัวจะรบกวน cognitive function E คือ emotion นะครับ ที่สำคัญคือเรื่องของ depression M คือ metabolic กับ endocrine นะครับ เช่นมีความผิดปกติของเกลือแร่ แล้วก็ไทรอยด์ที่เป็น hypothyroid นะครับ E ก็คือ eye และ ear dysfunction คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของการมองเห็นและการได้ยินที่ severe มากนะครับ ก็อาจจะทำให้ขาด sensory stimuli นะครับ คนไข้ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องไม่มีอะไรที่มากระตุ้นสมองนะครับ ก็ทำให้มีการถดถอยไปได้นะครับ N ก็คือเรื่องของ nutrition และ normal pressure hydrocephalus นะครับ nutritional deficiency บางตัวนะครับ อย่างเช่น B1 deficiency B12 deficiency นะครับ หรือ folate deficiency ต่างๆนะครับ แล้วก็ normal pressure hydrocephalus ซึ่งส่วนใหญ่จะมาด้วย triad ก็คือมาด้วยเรื่องของ gait instability นะครับ urinary incontinence ต่อมาก็เกิดเรื่องของ dementia เกิดขึ้น T ย่อมาจาก trauma กับ tumor นะครับ ก็คือเช่นมีประวัติหกล้ม head injury นำมาก่อนหรือเปล่าอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ brain tumor ไม่ว่าจะเป็น primary brain tumor หรือ metastasis ที่มาจากที่อื่นนะครับ I ย่อมาจาก infection โดยเฉพาะ infection ที่เป็น chronic meningitis นะครับ หรือบางรายก็มีเรื่องของ HIV encephalopathy หรือ neurosyphilis ที่เกิดขึ้นนะครับ A ย่อมาจากแอลกอฮอล์หรือ atherosclerotic risk factor นะครับ ในคนไข้ที่มี vascular risk factor มากหรือดื่มแอลกอฮอล์จัดนั้น ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อม ซึ่งการแก้ไขปัจจัยเสี่ยงต่างๆ เหล่านี้นะครับของตัวย่อ dementia ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็อาจจะบางภาวะนั้นอาจจะทำให้ cognitive impairment ของคนไข้นั้นดีขึ้นหรือหายไปนะครับ แต่ในบางภาวะนั้นเป็นแค่กระบวนการการหยุดยั้ง แต่ไม่ได้ทำให้ cognitive impairment หรือ dementia ของคนไข้นั้นหายไปได้นะครับ แต่ว่าก็จะเจอได้ประมาณ 5-10%ในกลุ่มที่เป็น reversible cause เหล่านี้นะครับ ในประเด็นอื่นๆนะครับของการซักประวัติเพิ่มเติมของคนไข้สมองเสื่อมนะครับ ก็คือต้องซักประวัติเรื่องของ risk factor ว่าทำไมคนไข้รายนี้นะครับถึงมีความเสี่ยงของการเกิดภาวะสมองเสื่อมสูงกว่าคนทั่วไปนะครับ ที่สำคัญก็คือ vascular risk factor ก็คือเป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิดหลอดเลือดตีบในสมองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน หรือคนไข้ที่สูบบุหรี่จัดมานานอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นก็คือ family history ของ dementia ในครอบครัวนะครับ โดยเฉพาะถ้าคนไข้นั้นมีภาวะสมองเสื่อมในอายุค่อนข้างจะน้อยหน่อยก่อน 65 ปี แล้วก็มีประวัติครอบครัวที่เป็นญาติสายตรงนะครับ คุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องของคนไข้มีภาวะสมองเสื่อมก่อน 65 ปี เช่นเดียวกันนะครับ โดยต้องเป็นสมองเสื่อมที่เกิดจากกลุ่มของ neurodegenerative เช่น Alzheimer disease นะครับ ไม่เกี่ยวกับสมองเสื่อมจากภาวะอื่นๆ risk factor อื่นๆ อย่างเช่น คนไข้มีประวัติ trauma ที่ศีรษะมาก่อนหรือเปล่านะครับ สมองได้รับการกระทบกระเทือน หรือว่าในกรณีที่คนไข้ได้ยากลุ่มของ sedative hypnotic อะไรต่างๆ หรือไม่นะครับ นี่ก็เป็นประวัติ risk ตัวอย่างของ risk factor ที่จะต้องซักนะครับ แล้วก็ซักในรายละเอียดของ safety issue นะครับว่าคนไข้นั้นยังขับรถอยู่ไหมนะครับ เพราะว่าอาจจะมีการพลัดหลงได้นะครับ หรือยังออกนอกบ้านคนเดียวหรือเปล่า ยังทำอาหารที่อาจจะมีการลืมปิดแก๊สหรือยังจัดยาทานเองที่อาจจะผิดพลาดได้หรือเปล่านะครับ คนไข้ living status นั้นอยู่กับใครนะครับ ถ้าคนไข้อยู่คนเดียวก็อาจจะมีความเสี่ยงที่สูงขึ้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ จนถึงเรื่องของ health insurance ต่างๆนะครับ ว่าคนไข้ใช้สิทธิ์การรักษาอะไร มีปัญหาเรื่อง financial issue หรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการซักประวัติในคนไข้ที่มีภาวะสมองเสื่อมต่างๆนะครับ สำหรับภาวะสมองเสื่อมนะครับ โดยปกติคนเราจากปกติ แล้วก็เกิดเป็นความผิดปกติเกิดขึ้นจนถึงสมองเสื่อมเนี่ย โดยส่วนใหญ่จะผ่านระยะต่างๆนะครับ จากปกติ แล้วก็เริ่มมี preclinical phase ของ dementia เกิดขึ้น คือเริ่มมีความผิดปกติเกิดขึ้นในสมองแล้ว แต่คนไข้ยังไม่มีอาการนะครับ หลังจากนั้นก็อาจจะเริ่มมี subjective cognitive impairment นะครับ เริ่มรู้สึกว่าตัวเองความจำไม่ค่อยดีนะครับ เทียบกับคนอื่นนะครับ แล้วต่อมาก็ MCI หรือ mild cognitive impairment นะครับ ก็คือเริ่มถดถอยลงนะครับในเรื่องของ cognitive function แต่ยังไม่ dementia และสุดท้ายก็ dementia นะครับ การแยกระหว่าง dementia กับ MCI นะครับ โดยปกติเราจะแยกโดย keyword ที่สำคัญก็คือฟังก์ชันว่าคนไข้ยังทำฟังก์ชันได้เองหรือเปล่านะครับ ถ้ายังสามารถจะทำฟังก์ชันต่างๆ ได้เองเป็นปกตินะครับ อันนี้ก็ยังไม่น่าจะมี dementia นะครับ ฉะนั้นถ้าคนไข้เสียฟังก์ชันถึงจะมีภาวะสมองเสื่อม แต่ว่าต้องซักให้ดีนะครับว่าฟังก์ชันอันนั้นเสียไปจาก cognitive function ที่เสียหรือจากกรณีอื่น ๆ ในกรณีที่ประเมินฟังก์ชันไม่ค่อยได้นะครับ อย่างเช่นผู้สูงอายุบางราย อาจจะไม่ค่อยได้ทำฟังก์ชันที่ซับซ้อนมากนัก อาจจะต้องซักในกรณีของ cognitive impairment นะครับว่า symptom นั้นค่อนข้างจะมากหรือว่าชัดเจนมากน้อยแค่ไหนนะครับในการที่จะบ่งบอกว่าคนไข้น่าจะมี dementia ต่อไปก็คือการแยกระหว่าง MCI กับ Subjective Cognitive Impairment นะครับ โดยปกติเราจะแยกกันด้วยตัว test นะครับ ทั้งสองภาวะนี้โดยปกติฟังก์ชันจะยังปกติอยู่นะครับ แต่เราจะใช้ตัว cognitive test โดยในคนไข้ที่เป็น MCI เนี่ยฟังก์ชันปกติ แต่ cognitive test ผิดปกติ ส่วนคนไข้ที่เป็น subjective cognitive impairment นั้นฟังก์ชันปกติ cognitive test ก็ปกติ เพียงแต่รู้สึกแค่ตัวเองว่าความจำไม่ค่อยดีเท่านั้นเองนะครับ ส่วนระยะของ pre-clinical phase นั้น คนไข้ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ มักจะตรวจเจอโดยการ investigation ที่ซับซ้อนนะครับ ซึ่งอันนี้มักจะเป็นกรณีของ research เช่น มีการตรวจ biomarker ต่างๆนะครับ CSF biomarker หรือ PET scan สมองอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้มักจะไม่ได้เป็นปัญหาใน clinical practice มากนักนะครับ นอกจากนั้นนะครับ โดยปกติการวินิจฉัยภาวะสมองเสื่อมนะครับ ต้องพยายามแยกอันที่เป็น red flag ที่เป็นสัญญาณเตือนว่าคนไข้อาจจะไม่ใช่โรคอัลไซเมอร์นะครับ อาจจะมีภาวะ cognitive impairment จากสาเหตุอื่น เช่น คนไข้อายุยังไม่ค่อยมากนะครับ โดยเฉพาะถ้าน้อยกว่า 60 ปี คนไข้มีประวัติ unusual presentation ที่ไม่ได้นำมาด้วยเรื่องของ memory impairment มี sign ต่างๆ หรือ symptom ต่างๆ เช่นมีชัก มีปวดศีรษะนะครับ หรือตรวจเจอ localizing sign ต่างๆ เหล่านี้นะครับ รวมจนถึงคนไข้มี motor symptom และ motor sign ตามที่กล่าวไปแล้วนะครับ เช่นมีอาการของการเดินผิดปกติ คนไข้มีอาการ abnormal movement หรืออะไรต่างๆนะครับ คนไข้มีประวัติ recent head injury หกล้มก่อนหน้านี้นะครับที่ค่อนข้างจะ severe หรือมี car accident อะไรแล้วแต่นะครับ รวมถึงคนไข้มี bleeding disorder ทาน anticoagulant อยู่ อันนี้ก็อาจจะต้องระวังเรื่อง bleed ในสมองนะครับ แล้วก็คนไข้มีประวัติเรื่องของหกล้ม เดินเซไม่มั่นคง รวมจนถึง urinary incontinence ก่อนที่จะเกิด dementia นะครับ อันนี้ก็อาจจะนึกถึง normal pressure hydrocephalus เพราะว่ามี triad เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ red flag ที่ว่าจะต้องระวังว่าอันนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าคนไข้อาจจะไม่ใช่ Alzheimer disease นะครับ โดยปกตินะครับประวัตินั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่ได้ข้อมูลมาเพื่อการวินิจฉัยนะครับ โดยต้องเป็นประวัติจากญาติที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยและรู้ข้อมูลดี แล้วก็ตรวจร่างกาย หลังจากนั้นก็ต้องทำ cognitive test นะครับ cognitive test ที่เป็น screening test 2 อันที่อาจจะทำได้นะครับ พื้นฐานทั่วไป อันหนึ่งก็คือตัว mini cog นะครับ mini cog ก็จะเป็นการให้จำ3คำ หลังจากนั้นก็จะให้วาดรูปหน้าปัดนาฬิกา เพราะว่าเสร็จปุ๊บก็จะมาถามว่า 3คำก่อนหน้านั้นเป็นคำว่าอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีการแปลผลของ mini cog ต่อไปนะครับ อีกอันหนึงก็คือตัว MMSE นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่เวอร์ชันนะครับ เช่น MMSE ไทย 2002 หรือตัว TMSE อันนี้ก็จะเป็นข้อคำถามรวมทั้งหมด 30 คะแนนนะครับ จุดตัดก็แล้วแต่อายุและก็เรื่องของ education ซึ่งอาจจะมีจุดตัดที่แตกต่างกันออกไป อันนี้ก็จะต้องมีการนำมาใช้ต่อไปนะครับ ว่าคนไข้ใช้เป็นการ screening ต่างๆ ในบางครั้งถ้าคนไข้มี education ที่ดีมากนะครับ เช่น ระดับการศึกษาในระดับมัธยมปลายขึ้นไปนะครับ เวลามี impairment เล็กน้อยเนี่ยอาจจะ detect ได้จากตัว test อีกตัวหนึ่งก็คือ MoCA นะครับ ตัว MoCA ก็จะเป็นตัวทดสอบที่อาจจะมีการทดสอบแต่ละโดเมนที่มีรายละเอียดมากขึ้นนะครับ เวลาทดสอบนะครับคนไข้ถ้าเริ่มมาด้วยเรื่องหลงลืม แล้วเราก็ดูซักถามเรื่องของฟังก์ชัน ถ้าคนไข้ฟังก์ชันยังปกติก็ยังไม่น่าจะ dementia นะครับ ถ้าไม่ dementia ก็อาจจะพิจารณาเรื่องของ MoCA หรือมีอีกตัวหนึ่งคือ MoCA Basic ซึ่งสำหรับในคนไข้ที่เป็น education น้อยกว่า 4 ปีหรือไม่ได้เรียนนะครับ อันนี้ก็ใช้เครื่องมืออันนี้ ถ้าฟังก์ชันปกติ MoCA ปกติก็ถือว่าปกติ ถ้าฟังก์ชันปกติ MoCA ผิดปกติ อันนี้ก็ถือว่าเป็น MCI นะครับ แต่ถ้าฟังก์ชันผิดปกติก็อาจจะพิจารณาเรื่องการทดสอบด้วยตัว TMSE หรือ MMSE นะครับ ถ้าฟังก์ชันผิดปกติและ TMSE หรือ MMSE ผิดปกติก็ถือว่ามี dementia แต่ถ้าเกิดฟังก์ชันผิดปกติ TMSE ปกตินะครับ ก็อาจจะมาพิจารณาทำ MoCA ต่อ ถ้า MoCA ผิดปกติโดย TMSE ปกตินี่ก็อาจจะวินิจฉัยว่าเป็น MCI นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของขั้นตอนของการวินิจฉัยภาวะ dementia แล้วก็ MCI ใน clinical practice นะครับ ถึงแม้อาจจะไม่ได้ follow ตาม clinical rules อันนี้เสมอไปนะครับ อาจจะมีกรณีที่ไม่ตรงกับเกณฑ์อันนี้ทีเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้ก็มักจะใช้ได้ใน routine practice ทั่วไปนะครับ หลังจากนั้นก็มักจะต้อง investigation นะครับ โดย investigation โดยส่วนใหญ่ก็เป็น investigation อันหนึ่งก็คือเพื่อ exclude ความเป็น reversible cause ของ dementia เช่น thyroid function B12 folate deficiency หรือว่าเรื่องของ liver หรือว่า renal failure ที่คนไข้อาจจะมีปัญหาเรื่อง uremic และ hepatic encephalopathy อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรืออาจจะมีการเช็ค VDRL ในกรณีที่คนไข้มี risk factor หรือ HIV ในกรณีที่คนไข้มี risk factor ของ STD นะครับถ้าเกิดว่าเช็คสิ่งเหล่านี้แล้วไม่อธิบายสาเหตุนะครับ ก็ควรจะทำ neuroimaging ต่อไป ซึ่ง neuroimaging นั้นโดยปกติจะมีอยู่ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือเป็น anatomical imaging ก็คือ CT หรือ MRI อีกวิธีที่ 2 ก็คือเป็นเรื่องของ functional imaging นะครับ อันนี้ก็คือจะดูเรื่องของ metabolism ต่างๆนะครับ เช่นการดู PET scan ดู metabolism ของน้ำตาล หรือ amyloid PET scan กับอีกอันหนึ่งก็คือกรณีที่ดู perfusion ในสมองนะครับ โดย SPECT นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวทดสอบ ซึ่งในกรณีของที่เป็น functional imaging นั้น มักจะทำในกรณีที่คนไข้เป็น atypical dementia อาการไม่ตรงไปตรงมาเท่านั้นนะครับ แต่โดยทั่วไปเรามักจะทำแค่ anatomical imaging โดย CT หรือ MRI คราวนี้ CT เนี่ยก็จะมี CT ที่เป็น dementia protocol ซึ่งจะตัดให้เห็น hippocampus นะครับ ซึ่งมักจะเป็น pathology อันหนึ่งว่าถ้ามี atrophy ก็จะบ่งบอกความเป็น Alzheimer disease ของคนไข้นะครับ CT อาจจะดูในส่วนอื่นๆด้วยนะครับ ว่ามี vascular change ในสมองหรือเปล่า มี hydrocephalus หรือมี brain tumor หรือเปล่านะครับ ส่วน MRI นั้นก็จะมีข้อดีเหมือนกันนะครับในบางประเด็น เช่น ถ้าเป็น small vessel vascular disease ที่เล็กๆนะครับหรือ atrophy ที่ไม่มากนักต่างๆ เหล่านี้ก็อาจจะทำให้เห็น lesion ได้ชัดเจนกว่า แต่ข้อจำกัดของ MRI นั้นก็มักจะเป็นข้อจำกัดในเรื่องของ 1 ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย 2 ก็คือถ้าคนไข้มี metallic ภายในร่างกายก็ไม่สามารถจะเข้าเครื่องได้นะครับ และคิวในการทำมักจะต้องนานกว่า คนไข้มักจะต้องนอนอยู่ในเครื่องประมาณเป็นชั่วโมงนะครับ ก็จะทำให้คนไข้ที่บางครั้งมีสมองเสื่อมแล้วมีพฤติกรรมอารมณ์ที่ไม่ค่อยร่วมมือเนี่ยก็อาจจะเข้าเครื่องไปนอนนิ่งๆ ได้ค่อนข้างยาก อันนั้นก็เป็นข้อจำกัดของตัว MRI เช่นเดียวกัน โดยส่วนใหญ่แล้ว 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเคสที่ตรงไปตรงมานะครับ CT scan ของ brain ก็มักจะสามารถจะได้คำตอบครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับในการวินิจฉัยภาวะ dementia แล้วก็ MCI โดยเริ่มจากการซักประวัตินะครับว่าคนไข้มีประวัติอย่างไรนะครับ โดยจากข้อมูลของคนที่เชื่อถือได้นะครับ อันที่ 2 ก็คือมีการตรวจร่างกายและทำ cognitive screening test ต่อไปก็คือมีการ investigation ไม่ว่าจะเป็น blood chemistry รวมถึง CT หรือว่า MRI ของ brain นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนครับ